ครับ
ตรงกันข้ามถ้าเฮาส่งเสริมหรือว่าเฮาฮื้อแบบวิถีแบบบ้านเฮาเนี่ยเกิดขึ้นในสังคมอ่ะ ยังมีการฮื้อปันยังมีน้ำใจยังอยู่เมื่อบ้านเมืองเกิดวิกฤตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
อืม
เงินมันบ่มีค่าแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันยังมีคือกัน แหล่งอาหารการแบ่งปันกันเนี่ย
ครับ ครับ
เหมือนที่เขาแบ่งปันตู้ปัน
ตู้ปันน้ำ
น้ำใจตู้อาหารนี่
อ่า อ่า
<laughs> ซึ่งมันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นในกระแสของวิกฤตที่บดี มันเป็นการประกาศ
อืม
ความเป็นตัวตนของคนไทยที่เป็นพื้นฐานที่เป็นชาวพุทธ
ครับ
เนาะ
ซึ่งก็อย่างว่านะคนเฮา ฮักโลภโกรธหลงมันมีอยู่
อืม
ตรงกันข้ามบางคนบางกลุ่มนะปรากฏว่าเอาวิกฤตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไปซ้ำเติม
มันมีส่วนน้อยแต่ว่ามันก็มี
โอ้มันใช่ส่วนมีส่วนน้อยของสังคมแต่ว่ามันกินลึกอ่ะ
อืม
กินลึกอย่างบางสิ่งบางอย่างนี่มันเป็นสิ่งที่เฮาน่าที่จะช่วยกันปรากฏว่าซ้ำไป
ผมว่าฝนตกครับ
ตอนนี้ที่สถานีนี่ฝนตกเนอะ
ครับ
ผมว่าบ้านญาติโยมตกกันก็
แต่พี่เตรียมขี่รถมานี่มันฟ้าแมบเนาะ
นี่ก็ตกมาดีๆนะบ่มีฝนบ่มีลม
โอ้เสียงฝนฟ้าลงมา
ว่าตก
ครับ
เฮาฮื้อเปิ้นโทรเข้ามาบ่
เปิด
เฮาอู้อยู่คนเดียวบ่ฮู้เปิ้นฟังได้ปกติเพราะวันนี้เป็นวันแรก
ครับวันแรกเนาะ
เนาะ
เอาโทร
ครับ
ทักทายเข้ามาครับโทรนักๆจะเปิดสายละ
นักๆเนาะ อันตอนนี้นี่ก็ จะเปิดสายให้ท่าน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจากที่ใดก็ดีเนาะ
ได้เพราะว่าห่างหายกันเมินจำเสียงกัน
จะ
เปิด
บ่ค่อยได้
ได้เปิดโอกาสให้โทรกันนักๆครับเนาะ
สายมาครับเนาะ ครับ